มาสักครู่อธิษฐานไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็มาขออนุญาตเปิดคำทำนายเลยแล้วกันนะคะ คลิปสักครู่เป็นคำอธิษฐาน ยาวไปหน่อยก็เกรงใจ กดปิดไปซะงั้น มิเป็นไรนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็จะขออนุญาตเอาลง เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราอธิษฐานหรือเรา manifest เราก็ตั้งใจแหละเนาะ ส่งจิตส่งใจอยากให้ส่งถึงผู้คน ให้ทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุข เหมือนกันทุกท่านทุกคน เฮ้ย อยากออกมาเหรอลูก อยากออกมาเหรอลูก มา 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 ช่วงนี้มีแขกมาเยี่ยมที่บ้านที่เชียงใหม่ยังไม่ได้เจอท่านเลย พรุ่งนี้ท่านจะกลับแล้ว พรุ่งนี้ อ้าว อ้าว อันนี้หงาย เอาไม่ใช่ อันนี้เป็นไง พรุ่งนี้แขกที่กรุงเทพจะกลับแล้ว ก็ยังไม่ได้เจอท่านเลย ทำงาน ทำงาน ทำงานกัน วันนี้จัดห้องพระค่ะ วันพระสาธุขออนุโมทนาบุญนะคะ ไปวัดมาเมื่อเช้าแต่เช้าเลย ไปคนที่บ้าน จัดทำความสะอาดห้องพระหิ้งพระเหมือนแม่หมอและแม่หมอหลายๆท่านทายมาก็ทำเลยค่ะ ไปเปิดคลิป คลิปเด้งมาเจอก็ทำความสะอาดแล้วก็มีความสุขเนาะ ได้ทำความสะอาด มีความสุขที่ได้ทำ อ่ะ เปิดเลย เปิดเลย ว้าย กระเด็นอีก เอ้า กระเด็น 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 กระดอน เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย แฮงแมนออกมาแล้ว ออกมาจุดนี้ จุดเดียวกันเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาเข้าไป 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 แหม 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 ร่ำรวยรุ่งเรืองจังนะเธอ เธอ แหม ขอบคุณนะจ๊ะ คุณอลิสนะ น่ารักอ่ะ ดูสิ ฮะ ทำไมลูกน่ารักอย่างนี้คะ อุ้ย อ่ะ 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 อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ติ้ง เอ้า โอ๊ย โอ๊ย อะไรจะรวยกันใหญ่แล้ว คุณ กิ้ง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  โอ้ย รุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ รุ่งเรือง Six of Cups ใต้สำรับ สำเร็จ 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 เฉลิมฉลองยิ้ม กิ๊ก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 เลยอะ หัวเราะ หัวเราะ กิ๊ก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 เลยอะ อ้าว ใบแรก ใบแรก ดึงมาเลย ดึงมาเลย มาเลย Four of Swords ค่ะ คุณดูเขาสิคะ เขาอยู่แบบ ชนศีรษะกันน่ะ หลับตาพลิ้มเชียวค่ะ พักผ่อนนิ่มๆ อีกคนนึงก็ชิลๆค่ะ ก็คือ สบายๆไหมคะ ไม่มีอะไรต้องกดดันค่ะนะคะ สบายๆ ช่วงนี้นิ่งๆ พักไปค่ะ อยากพักก็พักนะ เหนื่อยก็พัก อยากทำอะไรก็ทำ ความสุขของเราไม่ต้องกังวลผู้ใด <laughs> อยากจะทำขนมอบขนม อบขนมเสร็จแล้วอ่านหนังสือนิดนึง แล้วก็ อันนี้ท่านที่แบบไม่ใช่งานประจำนะคะ ถ้าทำงานประจำก็มีความสุขสิคะ ใช่ไหม เคยทำงานประจำนะคะ เมื่อ10กว่าปีก่อนโน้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 นนานมากแล้วค่ะ ก็สนุกค่ะ สนุกมากเลยทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัย ก็ มุ่งมั่นตั้งใจ เสาร์อาทิตย์ยังไปทำเลยค่ะ ถ้าเร่งๆนะ งานเร่งๆนะ เป็นคนที่มีความสุขกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว คือ คิดบวก พยายามคิดบวก เพราะว่าเด็กๆเจออะไรที่แบบทุกข์ระทม <laughs> มันคงเป็นความทุกข์อะ แต่เราก็ยิ้มกับมันได้ตลอดเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็ทุกข์แหละ แอบไปนั่งอยู่ในเนาะ นั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าก็มี หรือเปิดน้ำแรงๆ ให้มันแบบร้องไห้ไปกับสายน้ำก็มีอะ แต่ว่า ก็ยิ้มกับมันเสมอเลยอะ แล้วก็ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอเลยอะ ให้เจออะไรที่มีความสุขนะ ช่วงนี้ก็ดูซีรีส์กันดีไหมคะคุณ เนาะ <laughs> อุ้ย จบเลยได้ไหมเนี่ย Eight of Pentacles อ่ะ ไพ่เหรียญมาเลยอ่ะ วันนี้ไพ่เหรียญแบบกระหน่ำมากๆ กระหน่ำมากๆ ชัยชนะ ขยันมุ่งมั่นทุ่มเทอ่ะ วันนี้ลง2คลิป อันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยคุณ คือสิ่งที่คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ อยากจะทำอะค่ะ มันสำลิดสำเร็จผล a few months ใช่ไหม นี่เลยมาเลย Eight of Pentacles คือแบบ คุณขยันทุ่มเท ขยันทำงานเงินทองความมั่งคั่งมั่งคง ทรัพยากรความรุ่งเรือง ที่แบบเหนือจะพรรณนา คุณสามารถควบคุมครอบคลุมดูแลครอบครัวคุณ ณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบนานเท่านานน่ะ วันนี้ไม่ว่าใครดูแลคุณ ต่อจากนี้ไปคุณจะได้ดูแลเขาอย่าง ชอบพูดคำว่า รุ่มรวยเนาะ <laughs> คือแบบมันมั่งคั่งแบบนิ่งๆอ่ะ มองดูมันแบบเฉยๆ ไม่มีตัวตนอ่ะ คือ ยังไงอ่ะ มีมากพออ่ะ บ้านหลังใหญ่ กี่ห้อง กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำไหมอะ เดี๋ยวไว้ค่อยนับแล้วกันเนาะ คุณก็มีได้อะ รถ 3-4 คันก็มีได้ ก็มีก็แล้วทำไม มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปนี่เนอะ ใช่ไหม ชีวิตก็มีหนี้สินก็มีได้ มีแล้วก็ยิ้ม ทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินแล้วไง ใครแคร์ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะสุขจะทุกข์จะมาจะไป ไม่เห็นเป็นไร นี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราชิลมาก เราก็แค่ เดินเข้าไปในบททดสอบชีวิตที่เราถูกกำหนดค่ะ ถูกกำหนดจะโดย หลายๆท่านก็บอกว่าเบื้องบน เรามาจากที่ไกลๆโน้น จากดวงดาวโน้น แล้วเราก็เขียนบททดสอบชีวิตมาหมดแล้ว เราเขียนของเราไว้เอง แล้วเราก็ทดสอบมันดูแล้วอะ เราเห็นชีวิตผู้คน เราเห็น ความมั่งคั่งของผู้คนกับความไม่มีของผู้คน ความโลภ ความโลภแบบ เอาเป็นว่า มีรถสปอร์ต เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องมีแบรนด์ มีเป็นแบรนด์เนม บ้านก็ต้องแบบ100 ล้าน คุณก็เห็นชีวิตพวกเขาเหล่านั้นน่ะ แล้วคุณก็เห็นอีกว่ามันก็มีขึ้นมีลงอะ ถ้าไม่อยู่ในคุณธรรม มันก็มีลง มันก็มีได้ มันก็หมดได้ คุณก็เห็นหมด แล้วคุณก็เห็นคนที่ไม่มี คุณก็อยากช่วยเขาว่าช่วยยังไงแล้ว มันก็ช่วยไม่ได้มากเท่านั้นน่ะ แล้วคุณ จะรู้สึกเศร้าไปทำไมอ่ะ คุณเก็บมาไว้ที่ตัวคุณหมด ไม่ต้องเศร้าละ คุณวางได้หมดเลยอ่ะ อุเบกขาแล้วอ่ะ คุณเรียนรู้ถึงเรื่องของจิตใต้สำนึก คุณวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณเห็นแต่คุณไม่เป็นมันน่ะ ก็แค่รู้อะ อย่างที่บอก นิ่งดูรู้แล้วก็ปล่อยไปอะค่ะ เพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผลของกรรม ผลของการกระทำ กระทำดี กระทำไม่ดี กระทำปานกลาง ก็มีผลของมันค่ะ ให้เท่ากับรับเนาะ เพราะฉะนั้นคุณเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างอะค่ะ เพื่ออะไรคะ กิ้ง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  นี่ไงคะ โอ้ย มั่งคั่งแบบ ชีวิตคุณอุดมสมบูรณ์อะ เมื่อกี้พูดถึงอะไรอะ ทำขนมเหรอ <laughs> วันก่อนทำซอฟต์คุกกี้อร่อยมากเลย มันไม่หนึบเนาะ ต้องใส่น้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวรอบหน้า ช่วงนี้วันนี้เริ่มถือศีล8ค่ะ ไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ เห็นคุกกี้อยากทานเลย อุ้ย คุณเป็นใครคะ คุณจะได้รับมรดกได้ชีวิตดีๆอ่ะ มีครอบครัวที่ดี มีการเงินที่ดี การงานที่ดี ชีวิตคุณพร้อมทุกด้านเลยอ่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ยินดีที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ยินดีที่เจอกันค่ะ คุณทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance เลยนะ อุ้ย Ten of Pentacles นี่ช่าง คุณ มาด้วย Tree ด้วยนะ คือแบบ3เหรียญเขาก็มา ฮะ 9เหรียญเขาก็มา Nine of Pentacles เขาก็มา คุณดูเถอะ ฮะ อันนี้คือ ไพ่เหรียญนี้เป็นธาตุดินนะคุณ พฤษภกันมังกรเนาะ เป็นอะไรที่แบบ มั่งมี คือยืนยันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ ความมั่งมี มุ่งมั่นสร้างฐานะของคุณน่ะ มันแสดงให้คนอื่นเห็นแล้วอ่ะ คุณยืนยันกับจักรวาลให้เห็นแล้วว่าแบบเนี่ย มาทั้ง9เหรียญ10เหรียญน่ะ มันเป็นความมั่งคั่งมั่นคงมากมายเลยอะ ที่คุณ พึงพอใจยิ้มรับ ถึงจะเป็นกิเลสก็เป็นกิเลสที่ใฝ่ดี มาจากความซื่อสัตย์สุจริต เนาะ เป็นทรัพย์ที่มาจากความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ได้คดโกงใคร ตั้งใจอยู่ในคุณธรรม ตั้งใจอยู่ในคุณงามความดีทุกประการ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไว้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ คุณแสดงความสามารถเนี่ย 3เหรียญคุณแสดงความสามารถยืนยันให้ ผู้คนเห็นว่า ยืนยันให้จักรวาลเห็นว่าคุณสร้างฐานะมาด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยคุณความดี ด้วยความรักความเมตตา เพราะฉะนั้นวันนี้จักรวาลเห็น แล้วก็มอบความมั่งคั่งให้คุณ คุณจะมีเงินเก็บต่อจากนี้ไป คุณจะ มั่นคง ไม่ว่าการงานการเงินความรัก อ้าย เฉลิมฉลอง ใต้สำรับเป็น Six of Cups เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาหามาให้ ใดๆก็ตาม น้อมรับเลยนะคะ ความสงบสุข แบบไม่ทันตั้งตัววิ่งมาหาคุณเลย จริงด้วยเนาะ The High Priestess คุณคือเจ้าหญิงที่งดงาม คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ศีลสมาธิปัญญา คุณธรรมล้ำเลิศค่ะ คุณแบบ นิ่งก็เป็นน่ะ อยู่แบบสวยๆนิ่งๆมองดูผู้คนไปค่ะ ใครที่ได้พบได้เห็นได้คุยกับคุณนะ เขาก็จะได้พลังงานดีๆจากคุณ ได้ความรักความเมตตาจากคุณเนาะ เฉพาะคนที่เห็นค่าเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่เห็นก็คุณก็วางได้ ไม่ได้พลังงานของนักบวชหญิง พลังงานของแม่ชีก็ไม่ได้แม่ชีเสมอไปนะ เป็นคนธรรมดานี่แหละ เป็นบุคคลธรรมดาที่เป็นคุณแม่เห็นไหม เป็นคุณแม่ที่ เป็นที่รักอะ เป็นที่อบอุ่น เป็นที่ให้พึ่งพิงอะ ใครๆก็มาพักใจกับคุณได้หมดอะ ไม่ว่าลูก ไม่ว่าคนข้างๆ ไม่ว่าคนรอบกายอะ คุณเป็นความรักอะ คุณจริงๆคุณชอบสันโดษนะ มีความเป็น พลังงานที่บางทีบางครั้งก็ introvert อยากอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรที่มีความสุขอยู่คนเดียว แต่คุณออกสังคมได้นะ คุณไปสังคมไหนๆคุณก็ไปได้หมดอะ แต่คุณก็ยังเป็นตัวคุณอยู่เงียบๆภายในใจคุณอะนะ คือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณ มีสติและปัญญาญาณน่ะ เป็นผู้นำสายจิตวิญญาณที่แบบมีความรักความเมตตา ใครๆอยู่ใกล้คุณมันอบอุ่นเหลือเกินน่ะ มันนอนหลับพึ่งพิงได้แบบสนิทใจอะค่ะ <chuckles> ยินดีที่รู้จักนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะ คุณดูมีความรักความเมตตา เป็นที่อบอุ่นของแบบ ครอบครัวคนรอบข้างคุณน่ะ แบบ ขอให้สิ่งดีๆนี้อยู่กับคุณแล้วก็เผื่อแผ่ไป รอบๆกายคุณตลอดกาลนานนะคะ คุณนางฟ้ามาบอกอะไรเรา ตึ๊ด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  นางฟ้า Oracle อ่ะ เลือกมาเลยค่ะ เลือก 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 ดึงมา ดึงมา จิ้ง You are ready คุณพร้อมแล้ว ติง Communicate clearly อุ้ย จักรวาลสื่อสารกับคุณ เคลียร์แล้วนะ กระจ่างแล้วนะ คุณรู้แล้วนี่ว่าคุณต้องทำอะไรอ่ะ อ้าว ปิ้ง A year from now อีก1ปีต่อจากนี้ไป อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าอีก1ปี ปิ้ง peaceful resolution โอ้โห คุณ คือคุณปราศจากปัญหาใดๆแล้วอ่ะ อีกปีต่อจากนี้ไปอ่ะ คุณแก้ไขอะไรได้ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันสงบแล้วอ่ะนะ คุณแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ปราศจากความขัดแย้งใดๆ มีความสุข ไม่ว่าคุณมีปัญหาใดๆในครอบครัวเนาะ บางท่านอาจจะมีขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดกอะไรต่างๆ คุณไม่ต้องกังวล คุณเป็นคนดีอ่ะ คุณมีความรักความเมตตาเห็นออร่าไหมอ่ะ อีก1ปีต่อจากนี้ไปความจริงทุกอย่างกระจ่างอะว่าคุณไม่ได้ อยากได้อะไร <chuckles> คุณต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้คนอื่นทั้งนั้น คุณเป็นความรักอยู่แล้ว คุณเป็นความรักสำหรับทุกคน สุขสงบสันติ ดูใต้สำรับเลย <laughs> ดูใต้สำรับ ปิ๊ง Helpful people เห็นไหมล่ะ คุณช่วยผู้คน พูดเมื่อกี้ก็ออกมา ผู้คนสนับสนุนช่วยเหลือ เอ้ย ในเวลาที่ต้องการ มันมีคำพูดสละสลวยเนาะ เนี่ย สนับสนุนช่วยเหลือในเวลาที่ต้องการ จะอะไรดีเลิศเลอไปกว่านี้อีกล่ะคุณเอ้ย ชีวิตเราก็แค่นี้แหละ จะไปอยากได้ใครมีอะไรนักหนา ถึงวันหนึ่งเรามาแล้วเราก็ไป กายเนื้อเราก็หายไป แต่ดวงจิตสดใสเชิดช่วงชัชวาลของเรารู้แล้วว่าเรามาทำไมบนโลกใบนี้ เรามาทำความดีแล้วเราก็จากไปด้วยตำนาน ขอประกาศ ว่า <laughs> ร่วมมือ เธอเคารพในคุณสมบัติพิเศษและความเห็นของผู้คน เธอตระหนักถึงคุณค่าในบทบาทของแต่ละคน และเธอไม่เคยลืมว่าหน้าที่ของเธอเองก็มีความสำคัญ บอกตัวเองเลยค่ะ วันนี้แทนที่จะรอให้ใครยื่นมือเข้ามา ฉันจะยื่นมือออกไปเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น <laughs> Helpful people <laughs> เพราะฉันรู้ว่างานจะสำเร็จได้เมื่อฉันเริ่มลงมือทำบางสิ่งด้วยตนเองก่อน ก็ คลิปที่ต่อกันในวันนี้ที่เดี๋ยวจะลงให้ เขาเล่าเรื่องราวมาจนครบสำเร็จสมบูรณ์พูนผลเลย สิ่งที่ตัดสินใจสิ่งที่จะลงมือทำลงมือทำได้จน คลิปนี้เจริญงอกงาม มั่งคั่ง สมบูรณ์แบบมาก คุณเคารพในทุกสรรพสิ่งค่ะ คุณทำหน้าที่ของตัวคุณเองเลย ยังไม่พอคุณยังช่วยเหลือคนอื่นก่อนด้วยซ้ำ คุณร่วมมือไม่พอคุณยังช่วยเหลือ อีกใบหนึ่งเมตตาเนาะ เธอเห็นอกเห็นใจและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของผู้คน เธอเข้าใจเสียงภายในที่ไร้ถ้อยคำ ของผู้ที่เจ็บช้ำและอยู่ในความทุกข์ใจ เธอให้การค้ำจุนแก่พวกเขา โดยไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกไร้ค่าหรือแสดงทีท่าว่าเธออยู่เหนือใคร อุ๊ยคุณ มันใช่เลยอะ วันนี้บอกตัวเองนะคะ หากบางคนทำผิดแทนการลงโทษ ฉันจะให้อภัย เพราะการทำให้ใครจำนนต่อความผิดไม่ได้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เท่ากับการให้กำลังใจและให้โอกาสที่เขาจะแก้ไขความผิดพลาดของตน นั่นก็คือเมตตาตัวเองก่อน เห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วก็เมตตาผู้อื่นด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าใจความรู้สึก เข้าใจเสียงภายในที่ไร้ถ้อยคำ ของเขา แค่เรา คุณปฏิบัติมากพอเนาะ จนคุณรับรู้ถึง ดวงจิตของเขาไม่ต้องพูดก็ได้เนาะไม่ แล้วคุณก็ไม่ได้แสดงออกด้วยนะว่าคุณรับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น คุณมีเมตตาแบบไร้เงื่อนไขจริงๆอะเขาอาจจะไม่เห็นความเมตตาของคุณนะ อย่างเช่นว่าคุณไปร่วมงานขาวดำบุพการีของเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนั้นเขาไม่เคยสนใจ <laughs> ไม่ใช่จะแยแสคุณสักเท่าไหร่เนาะ ทั้งที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยไหนอะ มัธยมปลาย มหาวิทยาลัย ยังปริญญาตรีปริญญาโทก็อยู่ที่เดียวกันนะ แต่แปลกอะไม่ได้สนิทกัน ไม่ได้รู้สึกว่าสนิทเลยทั้งที่ก็อยู่ในก๊วนที่แบบ ไปมาหาสู่กันนะ แต่คุณมีเมตตามากเลยนะ คุณไปงานเขา ทุกวันเลยอะที่ผ่านมา คุณไปทุกวันน่ะแล้วก็คุณก็อยู่เป็นหลักเป็นจุดยืนให้อะว่าไม่รู้ทำไมเนาะเพราะคำว่าเมตตาคำเดียวนะ เห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจ รักไร้เงื่อนไขจริงๆเนาะ ก็ขอให้ความรักคงอยู่กับคุณและผู้คนตลอดไปนะคะ ขอให้คุณมี ความร่วมมือ มีการให้ มีความเมตตา มีแต่ความสุขความเจริญ ขอสุขภาพกาย สุขภาพใจ พลังบุญ พลังบวก พลังความรัก พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบกายคุณห้อมล้อมโอบอุ้มคุณ ให้คุณ อยู่ในที่ที่ อบอุ่นปลอดภัย มั่งคง มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ไปในด้านกายและจิต สุขภาพกายใจแข็งแรง ทรัพย์ เพิ่มพูนร้อยเท่าพันหมื่นแสนล้านทวีไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการชม ทุกๆการติดตาม ทุกๆการไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณขอบพระคุณจากใจค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ